ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้การเดชหากคุณเชื่อว่าการขับขี่ควรเป็นประสบการณ์ไม่ใช่แค่การเดินทางจากจุด a ไปยังจุด b วิดีโอในวันนี้เหมาะสำหรับคุณโดยเฉพาะเราจะพาคุณไปจอดลึกสิ่งที่หาได้ยากสิ่งที่กำลังเลือนหายไปในวงการยานยนต์ยุคป,ปัจจุบันนั่นคือรถกระบะเกียร์ธรรมดาไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาธรรมดานี่คือรถกระบะโตโยต้ปี2026ที่มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา ในโลกที่ระบบเกียร์อัตโนมัติครองตลาดและการใช้พลังงานไฟฟ้ากำลังเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมอย่างรวดเร็วโตโยต้าได้ทำสิ่งที่กล้าหาญพวกเขารับฟังเสียงจากผู้ที่ชื่นชอบผู้พักดีและผู้ที่ยึดมั่นในหลักการและพวกเขาก็ทำได้สำเร็จใช้แล้วเกียร์ธรรมดายังคงมีชีวิตอยู่และโตโยต้ายังคงรักษาจิตวิญญ,ญาณนั้นไว้อย่างแข็งแกร่งในรถกระบะปี2 0 2บของพวกเขา มาสูดหายใจเข้าลึกๆและทําความเข้าใจกับความหมายที่แท้จริงของสิ่งนี้เกียร์ธรรมดาไม่ใช่แค่ระบบส่งกําลังแต่มันคือสายสัมพันธ์มันคือสายสัมพันธ์ระหว่างผู้ขับขี่และเครื่องจักรที่เกียร์ CVT หรือเกียร์อัตโนมัติไม่สามารถเลนแบบได้และโตโยต้าแบรนด์ที่อย่างรากลึกในด้านความน่าเชื่อถือและขนรรมเนียมประณีได้พิสูจน์อีกครั้งว่าไม่ได้ผลิตเพื่อคนทั่วไปเท่านั้นแต่ยังผลิตเพื่อผู้ขับขี่ที่ยังคงใส่ใจบนท้องถนนอ,อีกด้วยเอาละมาพูดถึงเรื่องการออกแบบการบ้างรถกระบะโตโยต้าปี20 26มาพร้อมรูปลักษ์ใหม่ผสนความแข็งแกร่งเข้ากับความฉบเฉียวทันสมัยดุดันแต่ยังคงความประณีตด,ด้านหน้ามีกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่โดดเด่นกว้างและมั่นใจขนาดข้างด้วยไฟหน้าเหล็กเคลียวบางท,ที่ยืดขยายได้อย่างลงตัวฝากระโปรงหน้าได้รับการออกแบบอย่างมีรูปทรงดุดันบง่งบอกความเป็นรถกระบะคันนี้ตั้งแต่ยังไม่สตาร์ทเครื่องยนต์เสียอีกด้านข้างตัวถังดูแน่นขึ้นมีเส้นสายที่เฉียบคมขึ้นแนวเข็มขัดนิราภายัยที่ยกสูงขึ้นเล็กน้อยและรูปทรง โดยรวมที่ลู่ลงขึ้นแต่ไม่ต้องกังวลเพราะตัวถังไม่ได้นิ่มลงแต่อย่างไดรถกระบะทันนี้ยังคงเป็นรถกระบะแบบตัวถังบนเฟรมออกแบบมาเพื่อบรรทุกลากจูงและหลุดทุกสภาพพื้นผิวระยะหา่างจากพื้นรถเพิ่มขึ้นเล็กน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรุ่นออฟโรดช่วยให้คุณมั่นใจมากขึ้นไม่ว่าจะขับขี่ในเมืองหรือขึ้นเขาบนเส้นทางธุรกันดาร ด้านหลังคุณจะได้ประตูท้ายที่แข็งแรงพร้อมโช้คพับในตัวและระบบสเตปพับที่ช่วยให้การบรรทุกสัมภาระสะดวกยิ่งขึ้นกระบะท้ายยังคงใช้งานได้จริงพร้อมจุดยึดหลายจุดเต้ารับไฟ120โวลต์ในบางรุ่นและผ่นุบผนังคอมโพสิตเสริมที่ทนทานต่อรอยบุบและการกระแทกใต้ฝากระโปรงคอเต้ามีตัวเลือกระบบส่งกำลังให้เลือกหลากหลายแต่ฮีโรในปัจจุบันคือเครื่องยนต์4ีสลิตรดูดอากาศตามธรรมชาติ ซึ่งปรับแต่งมาเพื่อแรงบิดและความน่าเชื่อถือจับคู่กับเกียร์ธรรมดา6สปีดใช้แล้วเกียร์ธรรมดาแบบธรรมดาไม่มีแป้นเปลี่ยนเกียร์ไม่มีการจำลองการเปลี่ยนก์มีเพียงคลัตช์และขันเกียร์แบบเดิมๆเ,เท่านั้นนี่คือเครื่องยนต์รุ่นเดียวกับที่ใช้ในรถอ e ีเลสรหลายรุ่นทั่วโลกซึ่งมีชื่อเสียงในด้านความทนทานและความเรียบง่ายอย่าคาดหวังตัวเลขแรงม้ามหาศาลที่นี่เครื่องยนต์นี้เด่นแรงบิดรอบต่ำและความน่าเชื่อถือในระยะยาวคุณจะได้รับกำลังประมาณ195แรงม้า และแรงบิดประมาณ180ปอนด์ฟุตซึ่งอาจจะฟังดูไม่แรงเกินไปแต่บนถัดฟอร์มขนาดกลางน้ำหนักเบาเช่นนี้ก็เพียงพอเกินพอสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวันการลากจูงแบบเบาๆและการผจญภัยแบบออฟโรดและนี่คือส่วนที่ดีที่สุดโตโยต้าปรับแต่งกีธรรมดานี้ให้มีความเพลิดเพลินอย่างแท้จริงจังหวัการสับเปลี่ยนสั้นและแม่นยำลัชเบาแต่ตอบสนองชักไวและอัตราทด